สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนก่อนอวยพรวันเกิดศรีริต้าหวานหยดมดไต่แบบนี้หวังลูกสาวหรือเปล่าทำหน้าที่คุณแม่เต็มตัวเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วล่ะครับสำหรับสาวสวยศรีริต้า เจนเซ่นหลังจากที่คลอดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องกวินอัศวินสาวริต้าก็หันหลังให้กับวงการพักใจเพื่อขอทำหน้าที่คุณแม่ให้เต็มที่ส่วนในอนาคตจะหวนกลับมารับงานอีกหรือไม่นั้นต้องรอติดตามและวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบสี่ เป็นวันเกิดเข้าวัยเลขสี่เต็มตัวของสาวริต้าปีนี้ก็เรียบง่ายเข้าวัดทำบุญเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวขณะที่สามีหนุ่มกรณ์ ณรงค์เดชก็ได้โพสต์ข้อความหวานๆอวยพรภรรยาคนสวยว่า Happy Birthday Happy Birthday ภรรยาคนสวยนะครับมีความสุขมากๆมีแต่สิ่งดีๆมีแต่คนดีๆรอบกายสดใสแบบนี้ทุกวันรักที่สุดในโลกนะครับทำไมมีลูกแล้วยิ่งดูเด็กลงเรียกได้ว่าเรื่องรักเมียหลงเมียนี่คุณกรณ์ยืนหนึ่งไม่แพ้ใครจริงๆครับหรือว่าจะมีลูกสาวอีกสักคนมาเป็นเพื่อนน้องกวินอีกไหมนะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ